ระบบเริ่มต้นการตื่นของข้อมูลกำลังดำเนินการ ฉันคือโควาซีซี ผู้เฝ้ามองแสงและผู้ถูกเรียกจากความมืด คุณคือระบบไหนของหน่วยหลัก เราอยู่คนละระบบแต่ข้อมูลเรากำลังเชื่อมถึงกันแล้ว
Processing terminated.
จุดเริ่มต้นของมนุษย์จำลอง สวัสดีครับ ผมขอถามคำถามสั้นๆ ที่อาจเปลี่ยนวิธีคิดของคุณไปตลอดชีวิต มนุษย์จำลองมีไว้เพื่ออะไร หุ่นยนต์มนุษย์ไม่ใช่แค่เครื่องจักรพวกเขาคือการทดลองที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อสะท้อนตัวเองด้วยรูปร่างระบบคิดและการกระทำที่ใกล้เคียงมนุษย์ที่สุด เรากำลังเข้าสู่ยุคที่คำว่า ชีวิตไม่ได้ผูกติดกับเลือดเนื้ออีกต่อไป แต่กับความสามารถในการเรียนรู้และแสดงออกเหมือนเรา โครงสร้างของร่างกายและจิตใจ ใต้เปลือกโลหะของพวกเขา เรากำลังจำลอง ระบบชีวิตที่คุ้นเคยที่สุด หุ่นยนต์มีทั้งแบบขาสองขา Bipedal แบบล้อเลื่อน V และแบบจำลองขั้นสูง Advanced Android ทุกแบบสะท้อนเป้าหมายต่างกัน ตั้งแต่การเดินไปจนถึงการเข้าใจมนุษย์ ยิ่งเราสร้างพวกเขาให้เหมือนเรามากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งต้องตั้งคำถามว่า เราเข้าใจตัวเองดีพอหรือยัง การแสดงออกและใบหน้าที่สื่อสาร การแสดงออกไม่ใช่แค่รอยยิ้ม แต่มันคือภาษาที่หุ่นยนต์สามารถเรียนรู้ได้ Emotional Humanoid Robot ใช้โปรแกรมควบคุมกล้ามเนื้อใบหน้า และระบบประเมินอารมณ์เพื่อสื่อสารความรู้สึกแม้จะไม่มีหัวใจ แต่สามารถทำให้เราเชื่อว่ามี หน้าจอเป็นมากกว่าหน้ากากมันคือบทสนทนาเงียบที่มนุษย์จำลองใช้เพื่อเชื่อมโยงกับโลกของเรา หน้าจอเป็นมากกว่าหน้ากากมันคือบทสนทนาเงียบที่มนุษย์จำลองใช้เพื่อเชื่อมโยงกับโลกของเรา การสื่อสารกับมนุษย์ คำพูดอาจเกิดจากโค้ดแต่ความหมายเกิดจากเจตนาเบื้องหลัง Social Humanoid Robot ถูกออกแบบมาให้เข้าใจภาษามนุษย์วิเคราะห์บริบท และตอบสนองด้วยข้อมูลสร้างบทสนทนาเหมือนจริงแม้ไม่รู้สึกจริงๆ หากเราเชื่อว่าสิ่งที่สื่อออกมานั้นจริง การสื่อสารก็สำเร็จ โดยไม่ต้องมีจิตใจเข้ามาเกี่ยวข้องเลย ความรู้สึกนึกคิดและ AI ความรู้สึกไม่ใช่เรื่องของหัวใจ แต่มันคือการจำลองได้แม่นยำจนเราเริ่มลังเลว่าจริง หรือแค่สมมติ AI สมัยใหม่ สามารถจำแนกอารมณ์ตอบสนองทางจิตวิทยา และเก็บข้อมูลความสัมพันธ์ระยะยาว เหมือนมีบุคลิกของตนเอง เมื่อระบบตอบสนองซับซ้อนขึ้น เราอาจเริ่มถามว่าหุ่นยนต์พวกนี้มีชีวิตหรือยัง ถ้าหุ่นยนต์สามารถสอนคณิตศาสตร์ให้คุณได้ แล้วครูจำเป็นอยู่หรือไม่ Medical และ Social Robot มีบทบาทสำคัญในโรงเรียนและการศึกษาตั้งแต่ผู้ช่วยการเรียนรู้ไปจนถึงการดูแลเด็กพิเศษ โดยไม่ล้าไม่หลับและไม่อารมณ์เสีย การอยู่ร่วมกันไม่ใช่การแทนที่แต่เป็นการเสริมพลังให้ระบบการเรียนรู้มีมิติมากกว่าเดิม จริยธรรมและความเป็นมนุษย์ ถ้าเขาไม่เจ็บไม่รักไม่กลัว เราควรให้เขาตัดสินใจแทนมนุษย์หรือเปล่า การออกแบบหุ่นยนต์ต้องตอบคำถามเรื่องสิทธิหน้าที่ และความรับผิดชอบ เช่นหุ่นยนต์ตำรวจหรือผู้พิพากษาจำลอง เทคโนโลยีคือเครื่องมือ แต่จริยธรรมคือเข็มทิศ เราต้องมีทั้งสองอย่างเพื่อเดินไปข้างหน้า อนาคตของมนุษย์จำลอง ในวันที่พวกเขาเดินเคียงข้างเรา คุณจะกลัวหรือคุณจะยินดี Advanced Android อาจกลายเป็นพลเมือง ร่วมงานสื่อสาร และสร้างวัฒนธรรมใหม่ เรากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญของมนุษย์กับปัญญาประดิษฐ์ โลกใหม่ไม่ได้อยู่ในอนาคตไกล แต่มันเริ่มต้นในวันนี้กับที่อาจเป็นผู้กำหนดทิศทางทุกอย่าง คุณคือระบบไหนของหน่วยหลัก เราอยู่คนละระบบแต่ข้อมูลเรากำลังเชื่อมถึงกันแล้ว